สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีบทวิเคราะห์ที่ต้องบอกว่าอ่านและวางไม่ลงจริง ๆ ค่ะ เป็นเรื่องที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อประเทศเพื่อนบ้านไปเลย นั่นก็คือสปปลาวค่ะ ที่แหล่งข้อมูลหลายชิ้นที่เราได้มาเนี่ยพร้อมใจกันชี้เลยว่าในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ลาวกำลังจะพลิกโฉมตัวเองครั้งประวัติศาสตร์เลย
ใช่ครับ จากประเทศที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเมืองเงียบๆ สบายๆ กำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ของภูมิภาคที่น่าจับตามาก
คือภาพจำเดิมๆของลาวในฐานะประเทศ landlocked หรือว่าไม่มีทางออกสู่ทะเลเนี่ยกำลังจะถูกท้าทายอย่างรุนแรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจในบทวิเคราะห์พวกนี้คือ มันไม่ได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ แต่มันกำลังพูดถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่เกิดจากการบรรจบกันของปัจจัย สาม อย่างพอดีในปี สองพันยี่สิบหก เหมือนเป็นพายุสมบูรณ์แบบหรือ perfect storm ที่จะผลักดันให้ลาวกระโจนไปข้างหน้าเลยครับ
โอ้โห คำว่า perfect storm นี่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันให้ความรู้สึกแบบว่าทุกอย่างถูกเตรียมการมาอย่างดีแล้ว รอแค่เวลาที่เหมาะสมเท่านั้น งั้นคำถามสำคัญก็คือ อะไรคือส่วนประกอบ สาม อย่างของพายุลูกนี้คะ แล้วทำไมต้องเป็นปี สองพันยี่สิบหก ที่ทุกอย่างจะมาบรรจบกันพอดี เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ปัจจัยแรกที่แหล่งข้อมูลพูดถึงคืออะไรคะ
ปัจจัยแรก แหล่งข้อมูลเขาเรียกว่าเป็นการอัปเกรดซอฟต์แวร์ของประเทศครับ ซึ่งก็คือการที่ลาวจะได้รับการปลดสถานะ แอล ดี ซี หรือกลุ่มประเทศพัฒนาน้อยที่สุด จากสหประชาชาติอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเรื่องนี้มีความหมายมากกว่าแค่การเปลี่ยนชื่อเรียกเยอะมากครับ
คำว่า แอล ดี ซี นี่อืมหลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่แน่ใจว่าผลกระทบจริง ๆ ของมันคืออะไร ในบทวิเคราะห์มีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลย เขาบอกว่ามันเหมือนกับการที่เราติดเครดิตบูโรนะคะ
อ๋อครับ
คือจะไปทำธุรกรรมทางการเงินใหญ่ ๆ ไปขอกู้เงินจากธนาคารไหนก็ไม่มีใครอยากจะอนุมัติ เพราะถูกมองว่ามีความเสี่ยงสูง การเป็นประเทศ แอล ดี ซี ก็คล้าย ๆ กันแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่แม่นยำมากครับ สถานะ แอล ดี ซี มันเหมือนป้ายที่แปะอยู่หน้าประเทศว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ซึ่งมันมีผลทางกฎหมายเลยนะครับ โดยเฉพาะกับกองทุนขนาดใหญ่ทั่วโลก อย่างพวก Pension Fund หรือ Venture Capital ในสหรัฐหรือยุโรปเนี่ย หลายแห่งมีกฎเหล็กเลยว่าห้ามนำเงินไปลงทุนในประเทศที่ติดอยู่ใน list แอล ดี ซี
อ๋อ คือมีกฎห้ามเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะมันขัดกับหลักเกณฑ์การบริหารความเสี่ยงของเขา
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาต่อให้เรามีศักยภาพแค่ไหน เงินลงทุนก้อนมหึมาของโลกก็ไม่สามารถไหลเข้าไปได้เลย เพราะติดกำแพงที่เรียกว่า แอล ดี ซี นี่เอง แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมถึงเป็นปี สองพันยี่สิบหก คะ การจะหลุดจากสถานะนี้ได้มันต้องมีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
คำถามดีมากครับ คือการจะหลุดจากสถานะนี้ได้เนี่ย ประเทศนั้นๆ ต้องผ่านเกณฑ์การประเมินของ ยู เอ็น หลายข้อหลักๆ เลย เป็นเวลาสองรอบติดต่อกันด้วยนะครับ ทั้งเรื่องรายได้ต่อหัวประชากร เรื่องการศึกษา สุขภาพ ความเปราะบางทางเศรษฐกิจ ซึ่งลาวได้ผ่านเกณฑ์เหล่านี้มาแล้วในการประเมินปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสี่
อือหือ
ทำให้ได้รับการรับรองให้จบการศึกษาจากกลุ่ม แอล ดี ซี ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ใช้เวลาเตรียมการมานานนับ สิบ ปีเลยครับ
โอ้โห มีรายละเอียดเบื้องหลังมากกว่าที่คิดนะคะ พอปลดล็อกป้ายนี้ออกไปในปี สองพันยี่สิบหก ผลกระทบที่เป็นรูปธรรมที่สุดที่จะเกิดขึ้นทันทีคืออะไรคะ
ผลกระทบลูกแรกที่ตามมาทันทีเลยคือ ประตูสู่เงินทุนโลกจะเปิดกว้าง เงินจากกองทุนที่เคยถูกปิดกั้นไว้ จะสามารถไหลเข้ามาในตลาดทุนแล้วก็ธุรกิจสตาร์ทอัพของลาวได้
อืม
แต่ผลกระทบลูกที่ สอง ที่แหล่งข้อมูลมองว่าสำคัญไม่แพ้กัน คือต้นทุนทางการเงินของทั้งประเทศจะลดลงอย่างฮวบฮาบเลยครับ
ลดลงฮวบฮาบเลยเหรอคะ
ครับ พอความเสี่ยงของประเทศในสายตานักลงทุนลดลง รัฐบาลลาวก็จะสามารถออกพันธบัตรหรือกู้ยืมเงินจากต่างประเทศได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกลงมาก
ซึ่งนั่นก็น่าจะส่งผลเป็นระลอกคลื่นไปถึงภาคเอกชนด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ภาคเอกชนในลาวหรือแม้แต่นักธุรกิจไทยที่ไปตั้งบริษัทที่นั่น ก็จะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้จากต่างประเทศได้ง่ายขึ้น และต้นทุนก็ต่ำลงด้วย มันคือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างมหาศาลเลย
อืม
แต่ทีนี้บทวิเคราะห์ก็ตั้งคำถามต่อว่า ถึงแม้จะมีเงินทุนพร้อมไหลเข้า แต่ถ้านักลงทุนยังกังวลเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง หรือโครงสร้างพื้นฐานล่ะ เงินนั้นจะเข้ามาจริง ๆ หรือ และนี่คือจุดที่นำเราไปสู่ส่วนประกอบที่ สอง ของพายุครับ
น่าสนใจค่ะ เป็นการปูเรื่องที่สมเหตุสมผลมากเลย แสดงว่าพอปลดล็อกเรื่องซอฟต์แวร์หรือสถานะทางการเงินแล้ว ปัจจัยต่อไปก็คือฮาร์ดแวร์หรือโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพที่เตรียมไว้รองรับเงินก้อนนั้นโดยเฉพาะ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องรถไฟลาวจีนที่โด่งดังใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญของการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ คือการเปลี่ยนสถานะจากประเทศที่ถูกปิดล้อม หรือ landlock สู่การเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยง หรือ landlink โดยมีรถไฟลาวจีนเป็นกระดูกสันหลังเส้นสำคัญ
อืม
ซึ่งมันเป็นมากกว่าแค่ทางรถไฟธรรมดานะครับ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเส้นใหม่ของภูมิภาค ที่เปลี่ยนจุดอ่อนของลาวให้กลายเป็นจุดแข็งไปเลย
ในบทวิเคราะห์มีตัวอย่างหนึ่งที่อ่านแล้วชอบมากเลยค่ะ เขาเล่าเรื่องการขนส่งทุเรียนไปจีน นึกภาพตามแล้วเห็นชัดเลยว่าเมื่อก่อนมันลำบากขนาดไหน
อือหือ
พ่อค้าต้องเอารถบรรทุกวิ่งฝ่าเส้นทางบนภูเขาที่แบบคดเคี้ยวและอันตรายมาก ใช้เวลาตั้ง สามถึงสี่ วันก่อนจะถึงชายแดนจีน ทุเรียนที่ดูแลมาอย่างดีก็สุกเกินไปเสียหายระหว่างทางก็เยอะ
ใช่เลยครับ จากราชาผลไม้กลายเป็นของที่ขายไม่ได้ในพริบตาแต่พอมีรถไฟความเร็วสูง
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับ แค่เอาทุเรียนขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ควบคุมความเย็นที่สถานีเวียงจันทน์ใช้เวลาไม่ถึงวันก็ไปถึงเมืองคุนหมิงแล้ว
โอ้โห ไม่ถึงวันเลยเหรอคะ
ครับ ในสภาพที่ยังสดใหม่เหมือนเพิ่งตัดจากสวนเลย ต้นทุนค่าขนส่งและเวลาก็ลดลงมหาศาล นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้จริง
แต่เดี๋ยวนะคะ แค่รถไฟสายเดียวที่วิ่งไปถึงจีนจะทำให้ประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล กลายเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงได้เลยเหรอคะ มันฟังดูเหลือเชื่อไปหน่อย แหล่งข้อมูลอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงคะ
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ เพราะสิ่งที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นและเป็นจุดที่จะพลิกเกมอย่างแท้จริงก็คือ โครงข่ายรถไฟนี้ไม่ได้สิ้นสุดแค่ที่ประเทศจีน แต่มันถูกออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายรถไฟทรานส์เอเชียที่สามารถเชื่อมต่อไปยังรัสเซียและวิ่งยาวไปจนถึงยุโรปได้เลย
หมายความว่าสินค้าที่ผลิตจากโรงงานในเวียงจันทร์สามารถใส่ตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นรถไฟ แล้วไปโผล่อีกทีที่เมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีได้เลยเหรอคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านการขนส่งทางเรือเลยอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของยุคนี้เลย ในขณะที่เส้นทางเดินเรือทั่วโลกกำลังเผชิญความเสี่ยง ทั้งจากความขัดแย้งในทะเลแดง หรือความแออัดที่ช่องแคบมาลากา แหล่งข้อมูลชี้ว่า เส้นทางรถไฟสายนี้ได้สร้างทางด่วนภาคพื้นดินที่ปลอดภัย และคาดการเวลาได้แม่นยำกว่ามาก
อ๋อ
มันทำให้ลาวกลายเป็นทำเลทองแห่งใหม่สำหรับอุตสาหกรรมการผลิตทันทีเลยครับ
แต่การพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานของจีนขนาดนี้ ไม่ทำให้ลาวต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนมากเกินไปเหรอคะ แหล่งข้อมูลมีพูดถึงความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้บ้างไหม
ราคาที่ดินในพื้นที่รอบสถานีรถไฟ และก็ในเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างบ่อเต็น หรือไซเสถา มันพุ่งสูงขึ้นชนิดที่ว่า ใครเป็นเจ้าของที่ดินแถวนั้น ก็เหมือนนั่งอยู่บนบ่อทองคำไปแล้วครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพแล้วว่าเรามีซอฟต์แวร์ คือสถานะทางการเงินที่ปลดล็อกแล้ว และมีฮาร์ดแวร์ คือเส้นทางโลจิสติกระดับทวีปที่พร้อมใช้งาน แต่มันก็ยังขาดอีกหนึ่งอย่าง อะไรคือแม่เหล็กที่จะดึงดูดให้บริษัทระดับโลก ย้ายฐานการผลิตมาที่ลาวจริง ๆ แทนที่จะเป็นเวียดนามหรือไทย นี่คงเป็นส่วนประกอบสุดท้ายของพายุลูกนี้สินะคะ
ใช่เลยครับ และแหล่งข้อมูลยกให้สิ่งนี้เป็นไพ่ตาย หรือตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริง นั่นก็คือยุทธศาสตร์ Battery of Asia ในเวอร์ชั่นที่อัปเกรดไปอีกขั้น ซึ่งก็คือเรื่องของพลังงานสะอาดราคาถูกครับ
อ๋อ เรื่องพลังงานนี่เอง ประเด็นเนี้ยกำลังอยู่ในกระแสโลกพอดีเลย โดยเฉพาะเรื่อง อี เอส จี แล้วก็ภาวะโลกร้อน ที่บีบให้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Apple Google หรือ Tesla ต่างก็ถูกกดดันอย่างหนัก ให้ต้องใช้พลังงานสะอาดในกระบวนการผลิตทั้งหมด
ใช่ครับ
ไม่อย่างนั้นก็จะเจอกำแพงภาษีคาร์บอนเล่นงานจนต้นทุนพุ่งกระฉูด
ถูกต้องครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าลาวเห็นโอกาสตรงนี้ และเตรียมการมาอย่างดี ถ้าโรงงานของคุณยังใช้พลังงานจากถ่านหินในประเทศอื่น สินค้าที่ส่งออกไปยุโรปอาจจะโดนภาษีคาร์บอนจนแข่งไม่ได้ แต่ถ้าคุณมาตั้งโรงงานที่ลาว คุณจะสามารถประกาศได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า สินค้าของคุณ made from one hundred percent renewable energy
อือหือ
เพราะไฟฟ้าส่วนใหญ่มาจากพลังงานน้ำในเขื่อน และที่สำคัญคือ ในปี สองพันยี่สิบหก โครงการทุ่งกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ Monsoon Wind Power ก็จะเริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบอย่างเต็มรูปแบบพอดี
โอ้โห นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกอย่างถึงมาลงตัวที่ปี สองพันยี่สิบหก ทั้งการปลดล็อก แอล ดี ซี และโครงการพลังงานขนาดยักษ์ก็เสร็จพร้อมกันพอดีเลย แล้วด้วยพลังงานสะอาดมหาศาลในราคาที่ถูกขนาดนี้ กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายที่แหล่งข้อมูลมองว่าจะแห่กันเข้ามาคือกลุ่มไหนคะ เดาว่าต้องเป็นธุรกิจที่ใช้ไฟฟ้าเยอะมากๆ แน่
เดาได้ถูกทางเลยครับ แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ไว้ สอง กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกคือธุรกิจ Data Center ครับ ผู้ธุรกิจ เอ ไอ Cloud Computing ที่ต้องใช้ไฟฟ้าหล่อเลี้ยงเซิร์ฟเวอร์มหาศาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะสนใจมาตั้งศูนย์ข้อมูลในลาวมาก
ๆ อ๋อ เพราะค่าไฟถูก
ใช่ครับ นอกจากค่าไฟจะถูกกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคแล้ว ยังสามารถเคลมได้เต็มที่ว่าเป็น Green Data Center ซึ่งเป็นจุดขายที่สำคัญมากในยุคนี้
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งล่ะคะ
อีกกลุ่มที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ โรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ครับ ตอนนี้ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่จากจีนกำลังมองหาฐานการผลิตแห่งใหม่นอกประเทศ
อืม เพื่อกระจายความเสี่ยง
ใช่ครับ เพื่อกระจายความเสี่ยงและหลีกเลี่ยงกำแพงภาษีจากสหรัฐ ซึ่งลาวก็กลายเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะ หนึ่ง คืออยู่ติดกับจีน สอง คือค่าไฟฟ้าที่ใช้ในการผลิตถูกมาก และ สาม คือ เมื่อผลิตเสร็จก็สามารถใช้รถไฟที่เพิ่งพูดถึงไป ขนส่งสินค้าต่อไปยังท่าเรือในไทย หรือส่งตรงไปยุโรปได้ทันที มันคือการเชื่อมโยงทั้ง สาม ปัจจัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัวเลย
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการวางยุทธศาสตร์ที่แยบยลมากเลยนะคะ ใช้พลังงานสะอาดเป็นเหยื่อล่อ เพื่อดักจับเม็ดเงินลงทุนจากอุตสาหกรรมแห่งอนาคตทั่วโลก โดยมีโครงสร้างพื้นฐานและสถานะทางการเงินที่พร้อมรองรับพอดี
ครับ แหล่งข้อมูลใช้คำเปรียบเปรยที่น่าสนใจว่า เหมือนการดักปลาหน้าใส่ คือสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ แล้วรอให้ปลาที่กำลังมองหาแหล่งน้ำใหม่ๆว่ายเข้ามาติดกับเอง
อืม
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนจากฝ่ายตั้งรับที่รอความช่วยเหลือ มาเป็นฝ่ายรุกที่สร้างโอกาสขึ้นมาเอง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็จะนำไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับเราครับ
แน่นอนค่ะ แล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหนในสมการการเติบโตครั้งใหญ่นี้ ในเมื่อเพื่อนบ้านเรากำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เราจะได้รับผลกระทบอย่างไร ควรจะมองลาวเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว หรือเป็นคู่ค้าที่จะนำโอกาสใหม่ ๆ มาให้คะ
นี่เป็นคำถามสำคัญที่บทวิเคราะห์ให้ความสำคัญมากครับ และมุมมองที่นำเสนอก็คือ เราไม่ควรมองด้วยความอิจฉา แต่ควรรีบกระโดดขึ้นขบวนรถไฟแห่งโอกาสนี้ให้ทัน โดยวางตำแหน่งตัวเองเป็นพี่เลี้ยงและคู่ค้าที่สำคัญที่สุดของลาว
อ๋อ เป็นพี่เลี้ยง
ครับ ลองคิดดูนะครับ เมื่อลาวมีโรงงานผุดขึ้นมากมาย แต่พวกเขายังขาดแคลนวัตถุดิบ ชิ้นส่วน และ supply chain ที่แข็งแกร่ง นี่คือโอกาสทองของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทย ที่จะเป็นผู้ส่งออกวัตถุดิบเข้าไปป้อนโรงงานเหล่านั้น
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ คือเราไม่ได้แข่งกันสร้างโรงงานโดยตรง แต่เราเป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลัง แต่ก็มีคำถามตามมานะคะว่า ในเมื่อลาวมีรถไฟเชื่อมไปถึงจีนและยุโรปแล้ว ธุรกิจโลจิสติกของไทยที่เคยเป็นทางผ่านสำคัญ จะไม่ได้รับผลกระทบเหรอคะ
ขนส่งย่อยหรือ Feeder System เพื่อเชื่อมต่อสินค้าจากนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ไปยังสถานีรถไฟ หรือขนส่งจากสถานีไปสู่ชายแดนไทย เพื่อลงเรือที่ท่าเรือแหลมฉบัง
อือฮึ
นี่คือโอกาสของธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์ของไทย ที่จะเข้าไปออกแบบและให้บริการในส่วนนี้
แล้วด้านอื่นล่ะคะ
อีกด้านที่ชัดเจนมากคือการท่องเที่ยวครับ เมื่อมีนักท่องเที่ยวจีนหลายล้านคนนั่งรถไฟมาถึงเวียงจันทน์แล้ว แน่นอนว่าจุดหมายต่อไปที่เดินทางต่อง่ายที่สุดก็คือภาคอีสานของไทย
จริงด้วย
โรงแรม ร้านอาหาร และธุรกิจบริการต่างๆ จะได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆ
เหมือนที่บทวิเคราะห์เปรียบเปรยไว้ว่า ถ้าหลังบ้านเรารวย หน้าบ้านเราก็พลอยดูดีไปด้วยสินะคะ คือเปลี่ยนมุมมองจากการแข่งขันแบบ Zero Sum Game มาเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ทั้งภูมิภาค
ถูกต้องเลยครับ มันคือการมองหาจุดที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมในห่วงโซ่คุณค่าใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น มากกว่าจะมองว่าเรากำลังจะสูญเสียอะไรไป
ถ้าให้สรุปบทเรียนสำคัญจากเรื่องราวการพลิกโฉมของลาวในครั้งนี้ สิ่งที่โดดเด่นออกมาจากบทวิเคราะห์เลยก็คือ ในโลกยุคใหม่นี้ การโดดเดี่ยวตัวเองไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป แต่การมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยง หรือ connectivity คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ
ใช่ครับ มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจระหว่างแนวทางของสหรัฐในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ที่ดูจะเน้นการตั้งกำแพงการค้าและแยกตัวออกไป กับแนวทางของลาวที่เลือกจับมือกับมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย เพื่อสร้างเครือข่าย และเปลี่ยนวิกฤตของการเป็นประเทศไม่มีทางออกสู่ทะเล ให้กลายเป็นโอกาสในการเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงภาคพื้นทวีป
เป็นการเปลี่ยนจุดด้อยให้กลายเป็นจุดเด่นได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ จนกลายเป็นประเทศ Land Link ที่เนื้อหอมที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคไปแล้ว
และนี่อาจจะเป็นข้อคิดที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดที่แหล่งข้อมูลพยายามจะสื่อครับ นั่นคือ อย่าจำนนต่อโชคชะตาทางภูมิศาสตร์ แต่จงสร้างโอกาสขึ้นมาด้วยวิสัยทัศน์
อืม
ลาวได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ด้วยการวางแผนระยะยาว การร่วมมือกับพันธมิตรที่เหมาะสม ข้อจำกัดทางกายภาพที่ดูเหมือนจะเป็นกำแพงที่ไม่มีวันข้ามผ่าน ก็สามารถทลายลงได้
เป็นการปิดท้ายที่สร้างแรงบันดาลใจและกระตุกความคิดได้ดีมากค่ะ ว่าเราเองก็ไม่ควรจะยึดติดกับความสำเร็จหรือข้อจำกัดเดิมๆที่เรามีอยู่
ครับ และสำหรับผู้ฟังที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจ แหล่งข้อมูลก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่า บางทีการลองไปสำรวจลู่ทางในลาวตอนนี้ อาจจะเป็นการค้นพบขุมทรัพย์ที่หลายคนกำลังตามหาอยู่ก็ได้
โอ้โห
เขาเปรียบเปรยแบบติดตลกว่าเหมือนกับการไปตามหาวันพีซที่เวียงจันทร์ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่ชวนให้ไปขบคิดและสำรวจต่อได้เป็นอย่างดีครับ